ดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ มาค่ะกินข้าวแลงนำกัน นี่เสนอ
มาทุกคนแซ่บๆสำบายดีมื้อนี้
อ่อมฮวก
ใส่หยังหึ
ใส่บวบ
แปดไร่บ่โอ้มาทุกคนแซ่บ
แล้วก็ก้อยกุ้ง
ๆนี่ทุกคนนี่
ใหญ่
ฮะก้อยบ่นี่
ก้อย
อืม
แล้วก็
ทุกคนแซ่บ
หมูครึ่งแดด
ๆเหรอ
ไม่มีสักแดด
เอาหมด หมดมีแค่นี้บ่
บ่ละเนาะ
โอ้จะมาทำหมดหรือเราก็จงทำเองอยู่นี่บ่เรากิน
ทำแต่ทำมาหมดแค่นี้
อยากกินกี่อย่าง
ก็เอาไว้ผัด
โอ้ไว้จงอีกหลายอย่างอยู่ ประมาณครึ่งนึงใช่ไหม
เยอะกว่าเยอะกว่านี้
โอ้โอเค นี่เนาะคอดีของน้องที่มันแบบไม่มีหัวเข้าเข้าท่าอีกใช่ไหมล่ะ
มันเยอะ
แต่เยอะดีนั่นแหละเข้าท่าอีกหนึ่งเข้าท่า
อืม
ผ่าน
แต่แค่มันไม่สดแต่ก็ไม่เป็นไรกินได้
เดี๋ยวรอวันรอรอบหน้าที่ฉันว่านะว่า ขอให้มันไม่มีหัวที่ฉันว่านะที่ฉันแพ้มันไปว่าใช่ไหม ตุ๊กเต้ให้หมดละวันไอ้ตายมันแหละ ใช่ไหมล่ะ อันอันอันที่จริงดิไม่หลุดนะจริง ถ้าว่าแบบไม่ได้ขายไม่หมดเหลืออะไรที่มันแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เปื่อยใช่ไหมล่ะ แกก็เอาหัวทิ้งเลยแต่ตัวออกมาเขาทานนี้อย่างที่ฉันว่านะ สักสองร้อยกว่านะจะเยี่ยมตัวนะ แบบไม่มีหัวผ่านเลย เยี่ยมเลย มาทุกคนแซ่บๆ อืม มันดีกว่านะ
ก็ทำดิบเนาะ
อืมไปนอกไม่ได้ โดนอะไรเนาะ
ก็ทำดิบ
นะ
ก้อยเนาะ ก้อยดิบไม่ได้ก้อยสุก
ไม่ได้ไม่ได้รับถูกเนาะ ใส่
แล้วเมื่ออื่นเข้า
มันไม่ไม่สดดีเลยสดดีโอเคมันก็ค่อย ทำทำอะไรมะนาวนะเข้าทานดี กับเส้นขนมปัง พอดี นี่นี่มันด่วน
เมื่ออื่นค่อย ปิ้งแล้วก็ป่นเมื่ออื่น
อืม เพราะที่เขาเขาทำแล้วปนปนหรือเจ๋ว
ป่น
อันที่เป็น สี ส้มเหมือนเจียวปูเจียวปลานะ ไม่เอิ้นเจียวบ่ที่มีน้ำน่ะ
ที่มีน้ำมันป่นเออแจ่ว
ใช่ไหม แจ่วใช่ไหม มีน้ำแต่แห้งกระแดงคือป่นใช่ไหมนั่นแหละ ทำกินดีมันก็แซ่บที่มันหอมดี ปรุงใหญ่ คืนจุดเนื้อนะ เนื้อเยอะแซ่บดี ป่นเจียวได้หมด
โอ้เผ็ดใช่ปะ
อืม นี่ยังเผ็ด
เผ็ดเลย
อืม กินน้ำมันเผ็ดใส่
อืมเผ็ด
โอ้ปากคืออันมันอันนี้เนาะ
อืม
มัน
อืมอืมใช่
บาง มันเจ็บแล้วมันแสบมันบาง ฮะ วันนั้นก็จะว่ามันช่วงเสาร์เมื่อเอาถังบึ้งหา
เปลือกแค่
เออเพื่อค้นหามันมีเจอก็เอามาให้ก็มามามาเบิ่งใหม่บ่
ยาแหละก็มีแต่เอาเปลือกแค่
เบิ่งใหม่บ่ใช่ไหมเอ้าแค่บ่แค่ก็ดีบ่นะเศร้าบ่
อืมอืม
ถ้าเอาได้สักสิบเครื่องหัว มันทุกคนสิบแซ่บโอ้ผ่านเนาะปักมีสีใบตรงนี้เนาะ ไปวันนั้นก่อนไปทำใหม่ นี่แบบ รีบๆเร่งด่วนทุกคน อืมอันนี้จะอันดีอันเสื่อมบ่มีบ่
บอก คือการทางเสร็จละ
ฮะ มันคือลอกหลังแกะมันมัน
อืม
แกะเสียเกินไป
ใส่มันเสีย ใส่มันเน่า
มาจุ ไปไหนจะรู้
มันพิมพ์ให้ใกล้แล้ว
ว่าโอเคครับ
ใส่มันเน่า
ตากิน
เน่าหัวหนึ่งใส่มัน
บอก ตากินง่ายหรือเปล่า
แย่งกันช่วยแช่ช่วยแช่ละ
บอกแต่ว่าอันอันอันทำนอกมันจะบ่ได้อันใด
ไม่ใส่มัน ต้องออกไปเลยพิมพ์
บอก
ไม่กลาง
คือดีดีกว่าบอกอันอันนอกอ่ะได้ความเลย
ไม่กลางมันเน่า
มีหัวนึง โอ
เน่าหัวหนึ่ง
เค มันนอนแน่งเจาะหรือมันเน่ามัน
มันเน่าเป็นเมือกเมือกเลยล่ะ
อืม
มันเปื่อย
เหมือนมันมาโดนแน่หรือเป็นที่หัวแน่ไม่เหมือน
ๆอืม
เพราะตัวอื่นยังดีเนาะ มันไม่มาตัวเดียว เป็นที่หัวแหละ สัตว์ อืม อืมคืออันนี้บอก หั่นพริกใส่เท่าไหร่บอก
อืม
แม่นกัน เอาเลย ตัวจอนี้ขึ้นมา
กินเถอะพริกอืม
แต่ถือว่ามะนาวไม่อยู่มาจัดเปรี้ยวจะได้บอก
ไอ้หัวมันมันยังได้
บอก ไอ้คือจะซื้อขึ้นมา ที่นี่เป็นแต่ผมบ่มี หยอกแล้วน้อย
มันไม่เปรี้ยวแล้วเพิ่มเปรี้ยวเลย
บอก
แล้วเขาไปเอาไปใส่อีกไป
บอกบอก เอาที่จะเพชรใส่ลองไหมดู
อืมใส่หน่วยหนึ่งไว้ล่ะ
บอก ลองไหมสัตว์
ที่แรกใส่ใส่สองแว่น
สันขึ้นนี่จะออกรถอย่างเดียว
วันนี้มันผสมก็ได้ใส่อีกแว่นหนึ่งก็ได้เป็นหน่วยหนึ่งเลย
อืม ได้อยู่ อืมนี่นึงว่า เป็นจะมาตันแรงกว่า
ไม่ไม่หลายกว่า
เอา เยอะ
อืม
อืม อืม มันลองอะไรนี่บ่ อืม
บอกแล้วเผ็ด
อืมรอเรื่องที่รอได้ไหม การยึดจอมได้ดูได้ไหม รอได้
เปิดน้ำมันกินหน่อย เผ็ดแห้ง เผ็ดแห้ง
แห้งบ่ ดูป่ะดูที่น้ำเต็มไปจากรถทุกคนดูสิ เป็นไง เต็ม ล้น โอ้ นี่เอาละของแท้พอดีใช่ไหม
ถ้าอยู่นี่เงินเดือนไม่ขึ้นก็จะกลับไปส่งน้ำนี่แหละท่านผู้ชม
เหรอ
ลงน้ำนี่แหละ
ปีหน้าฟ้าใหม่บ่เหรอ ให้โอกาสลอง
ดูสิ ไอ้ไอ้ แมงอันนั้นมันมากัดดูดิ
อือฮึ สีเว้ย
แล้วนะเบิ่ง
เอาลงมาให้เห็นหัวสิดูเอฟซีบอกไม่ฮะ
แมงมาน้ำไฟน่ะกัดเจ็บแมงที่หายเลย
อ้าว กัดไม่ได้งานแล้วหัน
ครับตอนอาบน้ำออกมาแล้ว
โอ้นี่มันนี่
ออกมาเออแมงโอ้ยไอ้
บิดมาใส่เลยบอก
กัดข้าก็ปวดเลยอัน
ก็บอกกัดแม่มันก่อนว่าของมัน
ที่ไม่ปีกกันไหม
บอก
ตัวไม่ปีกตัวเงี้ยเงี้ย
กลับมากัดแม่มันเลยบอก
โลเงี้ยเงี้ย
เดี๋ยวนี้แม่อัน
เออ
ดิกระดึบดึบอันอันอันนะฮะ
อืม เอานั้นแหละ
ที่มันกระดิได้ฮะนะ
อืม แมง เจ็บที่หายเลย ตีคนจ้านตัวตายเขารอตัวอืม
เมื่อเห็นไม่เห็นไกลกินของมัน ดูมันคุยเขาป้าเลยบอก
โอ้ยตัวน้อยๆนึงว่าต้องสิหายางถือยางไปใกล้
ไม่อยากจะบอก
แห้งศูนย์มันกัดเจ็บมันก็แห้งศูนย์อยู่
บอกมันใช้โคป่องแม่
ตีจนมุนแล้ว ไม่เกาดังแล้วใส่จนแปรแล้วแสง
บอก ไม่ละมุนเลยบอก
อืม เป็นแปรแล้วแสง
มันบวกหมดเลย
อืม
มันอ่อนพอดีบอกนอนนิ่งหมดใจนะที่จังหวะ
สามเลย
บอก อะไรใช่ไหม
สิบบาทตามเลยสิบบาท
บอกอืม อ่อนนี่ของทานเรา
กุ้งกับว่ามีรสเอ้ยอันนี้ยังก็หัวกับว่ามีรสหัวไหม
บอก วันนี้คือหกบวกหกตีแป๊บปีกูจะได้ขายบอกไหน มันไม่ใช่ทำสร้างมันบอกคือมันนี้ ของนี่ คือของพันทั้งถูกความ ความรวมของ สาม
มันจะไปครัวให้ละเด้อ
ความทางทุ่งนา หมดแล้วกินลงไหม
ฉันก็อิ่มแล้ว
มันกินตอนสักตอนแรกบอก
อืม อิ่มแล้วกันนี่
กินแบบนี้ แบบนี้นะ
เออไม่ว่าพ่อให้
อย่าไปขึ้นแล้วได้บอกว่า
อืม ไม่ค่อยจะอาบน้ำก่อนก็ได้ประมาณ
นะ
ยังไม่ได้เลย
ที่น้องเพื่อ
อืม
ยังก็กูอีกคำพูด
จะได้
โทษเลย
สบายสบายฉันอาบแล้ว
ว่าบ่อะไรบ่
อาบไปได้หรือ
ว่า
ไม่ยังมาแล้วจะโดนแล้วเนี่ยอาบน้ำมาแล้ว
อืมลองลองดูน้ำมัน แซ่บๆนะจะเป็นรสชาติแบบนี้ มันเขาทานไม่ได้ นี่ นะ ลองดูดิ
อืมขอทายดู
ปลาเรื่อง
ขอทายเล็กน้อยดู
นี่นะ ใส่ว่ามันปั่นกินดูปวกดูกบเลยผมลองดู
ห่วยเอาแต่ลูกกบ
อ๋อมันจะได้รสชาติเลยหัวเออนี่เนี่ย
มีรถอยู่ติ
เดินเขาทาคนเลือดดิมัน อืม ต้น
อิ่มแล้ว ว่า
โอ้ อะไรนะ นั่นหรอ อืม ก็ ชอบแซ่บเอ้ย ทุกคนนี่ ไม่พอดีดิ นี่
เบิดโลด
อืม บ่ บ่ได้บ่ อืม โอ้เล่นบ่
เออ